ต่อให้คุณดีแค่ไหนก็ดีไม่พอสำหรับคนที่อิจฉาคุณ เรื่องราวของนักเขียนสมองตื้อที่หัวสมองจมปลักอยู่กับอดีตเนื่องจากเมียทิ้งแต่แล้วชีวิตของเขาก็ได้เปลี่ยนไปเพราะจู่ๆเขาก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยสักนิดแล้วเรื่องราวความมั่วตัวของเรื่องนี้จะเป็นเช่นไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอต้องฆ่าให้ฮาโลกแตกให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณเป็นคนที่ชอบเคี้ยวกินจุกกินจิกกินแบบตายอดตายอยากเราขอเสนอขนมขบเคี้ยวที่จะทำให้คุณเคี้ยวจนเมื่อยกรามเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบอีกทั้งยังมีกะละแมหลากรสกล้วยไข่ฉาบหลากหลายสไตล์และขนมปั้นคลิปไส้ปลาแสนอร่อยกินกินไปเถอะครับความอ้วนค่อยลดพรุ่งนี้มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่นักเขียนไส้แห้งเขามีชื่อว่าแลรี่ซึ่งเขาก็คือพระเอกของเรานะครับและตอนนี้เขาก็ไม่สามารถหาคำเริ่มต้นงานเขียนของเขาได้เนื่องจากงานเขียนของเขาที่ใกล้จะตีพิมพ์เพิ่งจะโดนเมียเก่าที่ชื่อมาการเร็ตขโมยไปและตีพิมพ์ขายดิบขายดีจนทำให้ชื่อเสียงของเธอโด่งดังแม่งชีวิตโคตรจะบัดซบแล้วมันก็ทำให้พระเอกคิดอะไรไม่ออกเพราะมัวแต่เครียดแค้นอยู่แบบนั้นแถมตอนนี้มาการเร็ตยังได้ออกรายการทีวีชื่อดังยั่วยวนป่วนประสาทพระเอกเข้าไปอีกแม่งโคตรตอกย้ำแต่พระเอกก็ไม่ได้เขียนหนังสือเพียงอย่างเดียวเพราะเขาเลี้ยงชีพตัวเองด้วยการเปิดคอร์สสอนนักเรียนเกี่ยวกับการเขียนหนังสือซึ่งดูแลนักเรียนของเขาแต่ละคนก็ไม่ได้มีแววความสามารถอะไรเลยสักนิดมันยิ่งทำให้ชีวิตของเขาดูน่าเบื่อเข้าไปอีกและในขณะที่พระเอกกำลังตรวจการบ้านที่นักเรียนเอามาส่งเขาก็เจอกับงานเขียนที่มีแต่กระดาษเพียงสามแผ่นเขาก็เลยมองข้ามงานเขียนของนักเรียนที่ชื่อโอเว่นไปเฉยเลยแม่งรูปทรงไม่น่าอ่านซึ่งมันก็ทำให้โอเว่นเสียใจและแอบตามพระเอกมาที่ร้านซักรีดเพื่อถามว่าทำไมพระเอกถึงไม่อ่านผลงานของเขาเออละเลยลูกศิษย์พระเอกก็เลยบอกว่าเขาไม่ชอบงานของโอเว่นเนื่องจากมันเป็นเรื่องฆาตกรรมที่มีเรื่องราวแค่สามหน้าแม่งหนังสือมึงสั้นอย่างกับใบปลิวและมันก็ทำให้โอเว่นต้องมึนงงว่าชีวิตการเขียนหนังสือของเขาน่ะมันต้องมีมากกว่าสามหน้าใช่ไหมโอเว่นก็เลยกลับมาที่บ้านที่ดูแล้วเขาไม่ค่อยอยากจะอยู่เนื่องจากว่าแม่ของเขาเป็นสิ่งกีดขวางในการใช้ชีวิตของเขาแบบขั้นสุดนั่นก็เพราะว่าแม่เป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดด่าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงชอบใช้ความรุนแรงและใช้งานเขาเยี่ยงทาสเรียกได้ว่าโอเว่นคือที่ระบายอารมณ์ชั้นดีของแม่แม่งโคตรเครียดแล้วมันก็ทำให้โอเว่นเครียดถึงขนาดคิดที่จะฆ่าแม่แต่พอถึงเวลาที่เขาจะลงมือเขาก็ไม่สามารถทำได้เพราะเขายังมีความรักแม่ถึงแม้ว่าความดีของแม่ที่เขาเห็นจะมีเพียงแค่เลี้ยงเขามาจนโตแค่นั้นเองแม่งเลี้ยงให้มาเป็นทาสชัดๆวันต่อมาโอเว่นก็มางงงิงงงิงกับพระเอกอีกเช่นเคยเนื่องจากตอนนี้หนังสือที่เขาเขียนมีความหนาขึ้นมามากกว่าเดิมและแต่พระเอกก็ไม่สนใจและเดินพุ่งดิ่งมาหาสาวที่ชื่อเบสเนื่องจากเมื่อคืนเขาผิดนัดเดทที่นัดว่าจะออกไปเดทกับเธอมันจึงทำให้เบสต้องงอนพระเอกตุ๊บป่องตุ๊บป่องพระเอกก็พยายามง้อเธอทุกทางและบอกว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้จัดหนักจัดเต็มกับเธอในครั้งหน้าเบสที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยให้อภัยพระเอกเพราะว่าเธอก็อยากจะลองจัดหนักกับพระเอกดูสักตั้งแม่งหื่นกันทั้งคู่และในขณะที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยจู่ๆนักเรียนก็ถามกับพระเอกเกี่ยวกับเรื่องเมียเก่าที่เธอได้ออกทีวีในวันก่อนมันจึงทำให้พระเอกปี๊ดแตกจนเขาพูดออกมาว่าเขาเกลียดเมียเก่าและอยากจะฆ่าเธอให้ตายไปซะแม่งพูดถึงนิดเดียวมึงขึ้นขนาดนี้เลยเหรอวะเวลาต่อมา ก็มาถึงเวลาของการสอนอันน่าเบื่อหน่ายซึ่งในวันนี้พระเอกก็ไม่ได้ข้ามหนังสือของโอเว่นไปเหมือนครั้งก่อนแต่พอเขาได้อ่านคำเริ่มของหนังสือมันก็ทำให้เขาปิ๊งไอเดียในการเขียนหนังสือทันทีเขาก็เลยบอกกับนักเรียนทุกคนว่าวันนี้พอแค่นี้แหละกูขี้เกียจสอนอ้าวอะไรวะจากนั้นพระเอกก็รีบกลับมาเขียนหนังสือของตัวเองทันทีแต่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับถึงแม้ว่าเขาจะได้คำเริ่มมาจากหนังสือของโอเว่นเขาก็ไม่สามารถเขียนมันต่อได้แม่งชาตินี้คงไม่เสร็จและอีกสักพักพระเอกก็มาออกเดทกับเบสเพื่อแก้ตัวและในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มจู่ๆโอเว่นที่แอบติดตามพระเอกมาทั้งวันก็โผล่มาอ้าวมาทำอะไรนี่และที่เขาแอบตามพระเอกมาก็เพื่อจะถามพระเอกว่าพระเอกชอบงานเขียนของเขาไหมแม่งมึงก็โผล่มาไม่ดูเวลาเวลาพระเอกที่แบบนั้นก็หงุดหงิดและบอกกับไอโอเว่นว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาเรียนมันคือเวลาแห่งการสแวักแก๊กเพราะฉะนั้นมึงไปก่อนเถอะหำกูหดหมดแล้วเออไปก็ได้และในคืนนั้นพระเอกก็อดสแวักแก๊กเพราะไอโอเว่นแถมมันยังโทรมารังควานเขาเพื่อจะให้เขาวิจารณ์งานเขียนของมันให้ได้พระเอกก็เลยต้องยอมกับลูกตือที่เป็นภัยคุกคามในการใช้ชีวิตเขาก็เลยออกมาคุยกับโอเว่นเรื่องหนังสือและบอกวิธีในการเขียนเกี่ยวกับหนังสือฆาตกรรมเพราะสิ่งที่โอเว่นเขียนมันไม่น่าติดตามแถมคนร้ายก็มีแรงจูงใจจนทำให้ถูกจับง่ายเกินไปและถ้าเขายังไม่เข้าใจพระเอกก็แนะนำให้โอเว่นไปดูหนังเรื่องฮิตคอกโอเว่นที่เป็นคนเข้าใจโคตรยากก็เลยไปนั่งดูหนังตามที่พระเอกบอกแล้วมันก็ทำให้เขาคิดได้จากหนังเกี่ยวกับการกำจัดแรงจูงใจในการฆ่าเพื่อที่จะไม่มีใครสามารถจับฆาตกรได้นั่นก็คือการแลกเหยื่อกับคนที่ไม่รู้จักและผลัดกันฆ่าแบบแนบเนียนแผนแม่งโคตรล้ำโอเว่นที่รู้แบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบโทรไปบอกพระเอกว่าตอนนี้เขาคิดได้แล้วและเขาจะเร่งมือทำทันทีอะไรของมันวะแต่พระเอกก็ไม่สนใจเพราะว่าตอนนี้เขากำลังสแวกแก๊กแบบจัดหนักกับเบสเอออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการสแวกแก๊กทั้งนั้นเวลาต่อมาโอเว่นก็บินลัดฟ้ามาที่ฮาวายและที่เขามาที่นี่ก็เพื่อจะมาฆ่ามาร์กาเร็ตเมียเก่าของพระเอกเพราะว่าเขาอยากจะให้พระเอกฆ่าแม่ของเขาแลกเหยื่อกันเหมือนกับในหนังเปเดะแม่งให้ไปดูหนังทีเดียวจะฆ่าเมียอาจารย์ซะงั้นและการบุกเข้ามาฆ่าของโอเว่นก็ไม่ได้มาแบบมีการวางแผนอะไรทั้งนั้นเพราะมันก็เดินดุ่มๆตรงหามาร์กาเร็ตที่กำลังนั่งแต่งหน้าอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งแต่ก็ยังไม่ทันได้ลงมือจู่ๆคนตัดหญ้าคู่ขาของเธอก็โผล่มาไอโอเว่นมันก็ไม่อยากจะขัดจังหวะการสแวกแก๊กอันเร่าร้อนมันก็เลยหาหนังสืออ่านรอไปพลางๆแต่สองตัวนี้ก็สแวกแก๊กกันนานเกินไปโอเว่นมันก็เลยมาทำแซนด์วิชกินรอเนื่องจากตอนนี้มันหิวแล้วแม่งยังมีอารมณ์มาหาของแดกแต่จู่ๆมันก็มองไปเห็นมาร์กาเร็ตที่เพิ่งเสร็จจากการสแวกแก๊กขับรถออกไปจากบ้านแบบหน้าตาเฉยอ้าทำไมมึงไปไวจังวะมันก็เลยติดตามเธอไปเพื่อจะทำงานให้สำเร็จซึ่งมันก็ตามเธอมาแบบติดๆแม่งแทบจะสิงร่างอยู่แล้วซึ่งมาร์กาเร็ตที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไปยืนชมวิวข้างเรือกลางดึกกลางเดินและจู่ๆตุ้มหูของเธอก็ดันร่วงลงไปติดอยู่ขอบเรือเธอก็เลยพยายามเอื้อมมือจะเก็บตุ้มหูขึ้นมาโอเว่นที่เห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบตรงดิ่งมาเพื่อจะฆ่าเธอทันทีนั่นแหละครับโอเว่นคนซื่อก็สามารถทำภารกิจที่สร้างขึ้นมาเองได้สำเร็จตามมาที่พระเอกที่ตอนนี้เมาหย่ำเปเราโดนไล่ออกจากสำนักพิมพ์เนื่องจากเขาไม่มีผลงานอะไรเลยอยู่ไปก็เปลืองเงินบริษัทมันทำให้เขาต้องเมาแอและนอนอยู่บนโขดหินจนถึงเช้าแล้วพอเขารู้สึกตัวเขาก็กลับมานอนต่อที่บ้านเพราะยังเมาค้างจะไม่สามารถไปสอนนักเรียนได้และในขณะที่เขากำลังนอนหลับอย่างเพลิดเพลินจู่ๆโอเว่นก็โทรมาและบอกว่าเขาน่ะได้จากการฆ่าเมียของพระเอกเหมือนกับที่หนังแนะนำแล้วเอาใครบอกให้มึงฆ่าวะแถมโอเว่นยังบอกอีกว่าให้พระเอกนะฆ่าแม่ของเขาเป็นข้อแลกเปลี่ยนจะได้เจ้าๆกันไปอ้าวกูไปตกลงกับมึงตอนไหนเนี่ยพระเอกที่ยังเมาค้างก็สั่งทันทีแต่เขาก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่โอเว่นพูดเขาก็เลยโทรไปหามาร์กาเร็ตเพื่อเช็คดูว่าเธอตายจริงไหม แต่ก็นั่นแหละมาการเร็ตมันก็ลอยไปกับน้ำแล้วก็เลยไม่มีคนมารับโทรศัพท์พระเอกที่ตอนนี้สติแตกก็รีบขับรถตรงไปหาเบสและในขณะที่เขากำลังขับรถไปเขาก็ฟังวิทยุไปด้วยซึ่งมันก็มีข่าวของมาการเร็ตที่หายตัวไปนั่นก็แปลว่าโอเว่นไม่ได้หลอกแม่งฆ่าเมียเก่ากูเฉยจากนั้นพระเอกก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เบสฟังแต่เธอก็ไม่เข้าใจและงงว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่แม่งคนน่าเหลือเชื่อพระเอกที่ดูแล้วไม่น่าจะพึ่งพาอะไรเบสได้เขาก็เลยขับรถตรงไปเพื่อจะไปรับโอเว่นตัวแสบแต่เบสที่มึนงงอยู่เธอก็อยากรู้เรื่องราวให้มากขึ้นเธอก็เลยโทรไปหาพระเอกแต่ก็หารู้ไม่ว่าตำรวจแอบเข้ามาในบ้านของพระเอกและได้ยินเรื่องที่เบสพูดทำให้พวกตำรวจเชื่อว่าการหายตัวไปของมาการเร็ตพระเอกจะต้องมีส่วนแน่นอนฟันธงตามมาที่พระเอกที่ตอนนี้มาเจอกับโอเว่นตัวป่วนและก็เหมือนเดิมโอเว่นมันก็บอกให้พระเอกฆ่าแม่ของมันซะเพื่อจะได้เจ้ากันแต่พระเอกก็ไม่เอาด้วยเพราะกูไม่อยากจะฆ่าแม่มึงและในขณะที่คุยกันพระเอกก็ขับรถอย่างแรงแรงแบบไม่สามารถเบรกได้เนื่องจากเบรกแตกทำให้รถที่พระเอกยืมเพื่อนมาต้องพุ่งชนกับต้นไม้แบบนี้แม่งไม่มีอะไรดีสักอย่างจากนั้นโอเว่นก็พาพระเอกมาที่บ้านแบบที่พระเอกไม่มีทางเลือกเพราะตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับเขาและพอแม่ของโอเว่นมาเห็นพระเอกเธอก็ถามว่าไอ้บ้านนี้มันเป็นใครโอเว่นก็เลยบอกไปว่าเขาเป็นญาติของเราไงแม่แต่แม่ก็บอกว่ากูไม่มีญาติหน้าตาแบบนี้โอเว่นก็เลยตัดสินใจใช้กระทะฟาดหัวพระเอกนั่นก็เพื่อให้แม่ของเขาสบายใจแม่งฟาดแบบไร้เหตุผลซึ่งหลังจากนั้นโอเว่นที่ไม่เคยคบใครก็เอาสิ่งต่างๆที่เขาสะสมออกมาโชว์แล้วมันก็ทำให้พระเอกเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วโอเว่นเป็นคนดีแต่ติดตรงที่แม่ของเขาทำให้เขากลายเป็นแบบนี้แม่อะไรวะพังชีวิตลูกและก็เหมือนเดิมนะครับโอเว่นก็อ้อนวอนให้พระเอกฆ่าแม่ของเขาซะเพราะถ้าพระเอกไม่ทำเขาจะลงมือเองเนื่องจากไม่ไหวที่จะทนอีกต่อไปแล้วแม่งโคตรบาปกรรมไอ้ลูกทรพีพระเอกก็ไม่มีทางเลือกเพราะไม่อยากจะให้โอเว่นฆ่าแม่เขาก็เลยต้องทำทั้งๆที่ไม่ได้อยากทำเลยสักนิดซึ่งโอเว่นให้พระเอกใช้หมอนกดแม่ส่วนเขาจะออกไปนอกบ้านและทำตัวเหมือนกับว่าวันนี้เขาไม่อยู่บ้านแต่พระเอกก็ไม่สามารถทำได้จู่ๆจะไม่ให้ฆ่าคนที่ไม่รู้จักมักจีแบบนี้เขาเลยตัดสินใจจะหาหลักฐานที่โอเว่นฆ่าเมียของเขาแต่ก็ไม่เจอกับอะไรสักอย่างและในขณะที่พระเอกกำลังรื้อหาของจู่ๆตำรวจก็มาที่บ้านนี้เนื่องจากนักเรียนทุกคนที่เรียนกับพระเอกโดนสอบถามก็จะหมดแล้วเออเหลือแต่มึงนี่แหละซึ่งโอเว่นก็ไม่ขัดขืนและพาตำรวจเข้ามาในบ้านเพราะเขาคิดว่าแม่ของเขาน่าจะตายไปแล้วเออพอดีเลยให้ตำรวจมาเป็นพยานว่ากูไม่ได้อยู่บ้านตอนแม่ตายและในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆแม่ก็ตะโกนถามมาว่าใครมาที่บ้านเราอ้าวยังไม่ตายเหรอแถมเขายังเห็นพระเอกที่ทำงานไม่สำเร็จและมายืนแอบตำรวจอยู่ในห้องครัวซะอย่างนั้นอ้าวมาทำอะไรนี่ซึ่งตำรวจก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรจากโอเว่นสักอย่างเพราะแม่ก็ลุกขึ้นมาและไล่ทุกคนออกไปจากบ้านเนื่องจากรำคาญและอีกสักพักโอเว่นกับพระเอกก็มายืนเถียงกันอีกแล้วแต่รอบนี้เขาจะไม่ปล่อยให้พระเอกต้องลงมือคนเดียวซึ่งโอเว่นก็ได้วางกับดักไว้ที่ประตูพอรู้ว่าแม่ของเขาจะเอาเสื้อคลุมมาแขวนและถ้าเธอเอามาแขวนตามที่คิดไว้แม่ของเขาจะพุ่งลงบันไดห้องใต้ดินและตายห่าในแบบที่เขาต้องการเมืองมันทรพีแต่พอถึงเวลาประตูกับดักมันก็ไม่ทำงานซะอย่างนั้นพระเอกที่แบบนั้นก็โคตรงงเขาก็เลยลองไปขยับประตูว่ามันเป็นอะไร นั่นแหละครับความโง่ของพระเอกมันทำให้เขาพุ่งลงไปห้องใต้ดินและกระแทกกับเสาเหล็กจนสลบไปแม่งโคตรโง่ซึ่งพอโอเว่นมันกลับเข้ามาในบ้านแบบเนียนๆแม่ก็บอกว่าเพื่อนของมึงพุ่งลงไปตายหาเองแบบทุเรศทุรังเออจู่ๆมันก็พุ่งลงไปโอเว่นที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากที่เพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขาต้องมาตายแบบนี้โอเว่นที่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกก็เลยอาศัยจังหวะที่แม่ของเขากำลังนั่งหลับใช้ทำเป็ดเป่าอัดหูแม่จนแม่สะดุ้งเฮือกแม้แต่ละอย่างโคตรจะบาปไอ้ลูกเวรพระเอกที่ฟื้นขึ้นก็เห็นว่าโอเว่นลูกทรพีเป่าทำเป็ดใส่หูแม่แต่ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าแม่ของมันก็ไม่เป็นอะไรสักอย่างแถมเธอยังใช้ไม้เท้าตีหำพระเอกซะอย่างนั้นแม่งเพิ่งจะฟื้นมาโดนอีกแล้วเช้าวันต่อมาคุณแม่สุดโหดก็นั่งดูข่าวและเห็นว่ามีรูปของผู้ร้ายกำลังออกทีวีอยู่ซึ่งมันก็เป็นรูปของพระเอกที่มาอยู่ในบ้านของเธอตอนนี้เธอก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจว่ามีผู้ร้ายอยู่ในบ้านของเธอพระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยงไม่อยู่มันและบ้านนี้เขาก็เลยต้องหนีออกมาเพื่อจะหลบไปอยู่เม็กซิโกและก็อย่างที่เห็นสองแม่ลูกมันก็ยังอุตส่าห์จะตามเข้ามาอีกแม่งโคตรแห่งภาระและในระหว่างการเดินทางพระเอกกับโอเว่นก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อยแต่แม่จอมโหดก็ปากเสียจนทำให้พระเอกอารมณ์ขึ้นพระเอกก็เลยตัดสินใจจะฆ่าเธอทิ้งซะเพื่อที่โอเว่นจะได้สมใจและเป็นอิสระสักทีแต่พอถึงเวลาที่พระเอกจะเอาจริงไอโอเว่นลูกทรพีมันกลับคิดได้ว่าเขารักแม่ของเขามากแค่ไหนเออแต่ละอย่างที่มึงทำมึงจะบอกว่ามึงรักแม่เนี่ยนะแล้วพอถึงเวลาที่พระเอกจะลงมือเขาก็ไม่สามารถทำได้แต่ถึงเขาจะไม่ได้ลงมือแม่ก็แพ้ภัยตัวเองห้อยตองแต่งอยู่ข้างรถไฟแบบนั้นเขาทั้งคู่ก็เลยพยายามช่วยแม่ขึ้นมาแต่พอช่วยแม่ขึ้นมาได้แม่ก็ถีบยอดหน้าพระเอกจนทำให้พระเอกร่วงลงจากรถไฟซะเองอ้าวไม่น่าช่วยมันเลยเวลาต่อมาพระเอกก็มานอนอยู่ในโรงพยาบาลเนื่องจากตกจากรถไฟซึ่งตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดสดเรื่องเมียของเขาที่ยังไม่ตายเพราะว่าในวันนั้นเธอพลัดตกจากเรือเองและถูกช่วยเหลือโดยเรือประมงญี่ปุ่นไม่ได้ตกลงจากเรือเพราะฝีมือโอเว่นแต่อย่างใดแม่งหลอกกูไอเว่นซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้แรงบันดาลใจจากเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและทำให้เขาสามารถเขียนหนังสือได้สำเร็จสักทีและในวันนี้โอเว่นที่หายตัวไปหนึ่งปีก็แวะมาหาพระเอกที่บ้านซึ่งเขาก็ได้บอกกับพระเอกว่าตอนนี้แม่ของเขาตายแล้วแต่เขาไม่ได้ฆ่านะและที่แม่ของเขาตายก็เพราะว่าเธอบ่นด่าว่าเขาทุกวันและตายเองไปตามธรรมชาติแม่งด่าเองตายเองแถมตอนนี้โอเว่นก็เขียนหนังสือเล่มแรกของตัวเองเสร็จเช่นกันและก็ดันเป็นเรื่องเดียวกับที่พระเอกเขียนอีกต่างหากอ้าวไม่มาเขียนเรื่องเดียวกับกูอีกแต่ถึงเนื้อเรื่องจะเหมือนกันมันก็เป็นหนังสือคนละแนวเพราะโอเว่นมันเขียนเป็นหนังสือตุ๊กตานั่นก็เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าเด็กๆเออค่อยยังชั่วนึกว่าโดนขโมยงานไปอีกแล้วและหลังจากที่หนังสือโยนแม่ลงจากรถไฟถูกตีพิมพ์และวางจำหน่ายมันก็ทำให้ชีวิตของพระเอกต้องเปลี่ยนไปเพราะมันเป็นหนังสือลูกทรพีที่ขายดีจนแบบไม่น่าเชื่อเออได้ดีเพราะลูกทรพีแท้ๆแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วพวกคุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ